คำว่า could C O U L D C O U L D could เป็น past tense ของอะไรลูก
แทนครับ
can โอเค แล้วก็ should
น่าจะเป็นคำที่เขาว่าค้านนะ
no shall
อ๋อ
โอเค can กับ shall เป็นรูปของ present tense แต่ว่า could กับ should เป็น past tense past tense ก็คืออยู่ในรูปของอดีตที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
โอเค พูดง่ายๆว่ามันก็คือเป็น verb ช่องที่สองของ ถ้า could เป็น verb ช่องที่สองของ can should ก็เป็น verb ช่องที่สองของ
ที่ของของเช้า
shall yeah
ใช่
โอเค ทีนี้เรามาพูดในถึงในหลักของ modal verb ก่อน เกริ่นนิดหนึ่ง modal verb เนี่ยก็คือมันเป็นกริยาช่วยพิเศษ ที่ โอเค เอ่อ คุณสมบัติของมันก็คือหนึ่ง ต้องตามหลังด้วย verb หนึ่งโอเค ข้อที่สองก็คือไม่ต้องผันรูป
อ๋อไม่ต้องเปลี่ยนรูปใช่ไหม
ไม่ต้องผันรูปตามประธาน หมายถึงว่า
อ๋อ
ถ้าประธานเป็นเอกพจน์
คือ
เราก็ใช้ใช้ยังใช้ตัวตัวอันนี้เดิมอยู่ เราไม่ต้องไปผันรูป ไม่ต้องเติม s e s e d หรือ ing อะไรใด ๆ ทั้งสิ้นทั้งนั้น โอเค โอเค ข้อที่สามคุณสมบัติของเขาข้อที่สามก็คือว่า สามารถเติม not ได้เลย
ในในคุณคุณว่าเหมือนแบบ
เติม not
ในคุณคุณเหมือนแบบเหมือนเคยทำอยู่นะในคุณคุณว่าเหมือนเคยทำอยู่แต่จำไม่ได้ว่าตอนไหน
อ่าโอเค ไม่เป็นไร โอเค อันที่สามคุณสมบัติอันที่สามก็คือเราสามารถเติม not เข้าข้างหลังได้เลย
อ๋อโดยที่แบบมีประธานใช่ไหมคะ
yes โอเค
อ๋อ
เติม not เข้าข้างหลังได้เลยในกรณีที่เป็นประโยคปฏิเสธยะ
อืมโอเคใช่ใช่
โอเค คุณสมบัติข้อที่สี่ก็คือ สามารถเอามาไว้หน้าหน้าประหน้าประธาน สามารถเอามา ไว้ หน้าประโยค
อ๋อ
หน้าประโยคหรือว่าหน้าประธาน เอาหน้าประโยคละกัน ในกรณีที่เป็นประโยคคำถาม โอเค
อ๋อเอาเวอร์เอา verb มาใช่ไหมครับ
yes เอา could หรือว่า should อะขึ้นมาไว้ข้างหน้าประโยค ในเวลาที่เราทำให้มันเป็นประโยคคำถาม
อ๋อ
โอเค นี่คือคุณสมบัติหลักๆของการใช้ modal verb หรือ could กับ should โอเค
โอเคครับ
โอเค เดี๋ยวทีนี้เรามาดูเอ่ออะไรนะ ตัวอย่างประโยคเนาะ เอาเป็นประโยคบอกเล่าก่อน ประโยคบอกเล่า
ฉันสามารถเล่นบาสเกตบอลได้
อ่า very good ฉันสามารถ I could
อ๋อ
อะไรนะ basketball ใช่ไหม
ใช่ครับ
I could play เอ้ย play แล้ว เดี๋ยวนะ I could play basketball ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
Every evening last month อันนี้เราจะทำให้มันอยู่ในรูปของ past tense ก่อน
อ๋อ
โอเค โอเค น้องนายดูว่าประโยคอันนี้มันเป็นประโยคอะไรลูก คำถามบอกเล่าหรือปฏิเสธ I could play
บอกเล่าครับบอกเล่า
ประโยคบอกเล่าใช่ไหม น้องนายจะเห็นว่ามันมี could ตัวนี้ ซึ่ง could ตัวนี้มันมาจาก could ตัวนี้
ราคาแคน
ไหม แล้วก็มันบวกด้วย verb ช่องที่หนึ่ง นี่ไงตามหลัง ตามหลังด้วย verb ช่องที่หนึ่ง อะไรคือ verb ช่องที่หนึ่งในประโยคนี้
เออเวอร์ชันที่หนึ่งใช่ไหมครับเพลย์
Play very good อันนี้คือ verb หนึ่งใช่ไหม เท่ากับ
อืม
ตรงกับกฎข้อที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค อันนี้มันเป็นประโยคบอกเล่า เอ้ย no เออ ใช่ เป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
โอเค ทีนี้เขาบอกว่าไม่ต้องผันรูปตามประธานอ่ะ ทีนี้ I เนี่ย
อ๋อ
I เนี่ยมันจะเห็นยากนิดนึง เดี๋ยวครูเต๋าจะขอเปลี่ยน เปลี่ยนจาก I เป็น he แล้วกัน ซึ่ง he มันเป็นประธานเอกพจน์ใช่ไหม มันจะเห็นง่ายชัดกว่า yeah
ใช่
โอเค ครูเต๋าจะขอเปลี่ยนจาก I เป็น he เนาะ He could play basketball every evening last month yeah โอเค ทีนี้เรามาดูเป็น เอ่มเราได้ประโยค น้องนายจะเห็นว่าข้อที่สองกฎข้อที่สองอันนี้เห็นไหม he เป็นประธานเอกพจน์ แล้วก็ could เป็นตัวนี้ ใช่ไหม
อ๋อ
กฎข้อที่สองคือไม่ต้องผันรูปตามประธานเอกพจน์ เท่ากับกฎข้อที่สอง นั่นก็คือ he เป็นประธานเอกพจน์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราใช้ could ได้เลยไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงรูปร่างอะไรของเขาทั้งนั้นทั้งสิ้น yes
อ๋อก็เป็นพหูพจน์ต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับ
no พหูพจน์เอกพจน์ไม่ต้องเปลี่ยนเลย คือไม่ต้องผันรูปตามประธาน
อ๋อ
วงเล็บเอกพจน์
อ๋อ โอเคครับ
โอเค ทีนี้ต่อมาน้องนายมาดู สามารถเติม not ข้างหลังได้เลยในประโยคปฏิเสธ อ่ะลองดูซิว่าถ้าเราจะเอ่อประโยคนี้ประโยคเดิมอันนี้
อ๋อ
he could play basketball every evening last month ตรงนี้ ถ้าเราถ้าครูเต๋าให้น้องนายเปลี่ยนจากประโยคบอกเล่านี้เป็นประโยคปฏิเสธน้องนายทำได้ไงครับ
ก็เออใช้ he เหมือนกันครับแต่ว่าเปลี่ยนจากเขาเป็น not ครับ
เอ่อในในในไหนน้องนายลองลองบอกมาสิ he อะไรนะลูก
He could not play basketball
He could
not play basketball every
not he could not play
every month
ใช่ไหม
every ใช่ครับ
เก่งมากครับ He could not play basketball every evening
Last night last month
last month yeah
อ๋อ
อันนี้คือประโยคอะไรครับ
ประโยคปฏิเสธครับ
ประโยคปฏิเสธ น้องนายจะเห็นว่าในประโยคอันนี้ he เป็นประธานเอกพจน์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าดึงลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ could น้องนายก็ดึงลงมาตรงนี้ ตัวที่พิเศษก็คือน้องนายเติม
ใช่
not ลงไปตรงนี้ yes
อ๋อใช่ครับ
แล้วก็ verb ช่องที่หนึ่งคือ play ตรงนี้ดึงลงมา
อ๋อ ต้องเป็นนี้ใช่ไหมอ๋อ
โอเค
โอเคครับ
โอเคไหมครับ
โอเค
โอเค เราได้แล้ว สามารถเติม not ข้างหลังได้เลยในประโยคปฏิเสธใช่ไหม ทีนี้เรามาดูข้อที่สี่
ใช่ครับ
สามารถเอามาไว้หน้าประโยคได้เลยในกรณีที่เป็นประโยคคำถาม อ่ะครูแต๋วจะบอกว่า อ่ะ ตรงนี้เป็นประโยคคำถาม น้องนายจะแต่งได้ยังไงลูกจากประโยคเดิมนี้ Could
อ๋อ
เรากำลังพูดถึงเรื่อง could ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค เราก็ดึง could ขึ้นมาไว้หน้าประโยค โอเค เพราะว่ามันคือกริยาช่วยตัวหนึ่งเหมือนกัน
โอเค
ดังนั้นมันจะต้องมาอยู่ข้างหน้าประโยคได้ในกรณีที่ทำเป็นประโยคคำถาม yes
อ๋อ yes
โอเค could แล้วอะไรต่อครับ
Could not
not ได้ไงล่ะ เป็นประโยคคำถาม
เออ
คำถามธรรมดา
Could
could แล้วอะไรครับ
play
ฮะ
Could play
ประธานอยู่ไหน
ประธานคือ he could he
อ่า could he
not not play basketball
no ไม่มี not แล้วมันไม่ใช่เป็นประโยคปฏิเสธอันนี้เราพูดถึงประโยคคำถามธรรมดา
โอ้ใช่
Could he แล้วอะไรตามหลังด้วยอะไรข้อที่หนึ่งกฎข้อที่หนึ่ง
play basketball
Could he play
play basketball
ใช่ไหมลูก Could he play basketball
everything every
every evening
every last month
last month yeah
อ๋อ
แล้วก็ตามด้วย question mark
อ๋อ
โอเค
โอเค
โอเค อันนี้วิธีการสังเกตง่ายๆ คือน้องนายดูจากประโยคปฏิเสธ เอ้ย sorry ประโยคบอกเล่าเป็นหลัก แล้วน้องนายมาไล่ตามกฎอันนี้หนึ่งสองสามสี่ตามนี้เลย ในเวลาที่น้องนายจะต้องครูเต่าพูดถึงหมายถึงว่า ในกรณีที่น้องนายไปเจอข้อสอบของที่โรงเรียน เขาบอกว่า อ่ะน้องนายลองเปลี่ยนจากประโยคบอกเล่า ให้เป็นประโยคปฏิเสธซิน้องนายทำยังไง น้องนายก็แค่เอา not เติมข้างหลัง could แล้วถ้าเขาบอกว่าอ่ะน้องนายลองเปลี่ยนประโยคนี้ให้เป็นประโยคคำถามสิน้องนายจะทำยังไง น้องนายก็ดึง could ตรงนี้มาไว้ข้างหน้าประธานที่เหลือน้องนายยกมันลงมาให้หมดทั้งประโยคแล้วก็ตบท้ายด้วย
เอาโค้ดขึ้นนะ
question mark
โอเคได้
จบเลยแค่นี้ง่ายกริบเลย ใช่ไหมลูก โอเคอันนี้เป็นหนึ่งในการใช้
ใช่
could ของรูป modal verb เดี๋ยวครูแต๋วจะแคปหน้าจอส่งให้นะลูกแป๊บหนึ่ง
ครับ